ครับผม วันนี้จะมาดูอีกกิจกรรมหนึ่งของ หลังจากที่ปกติเราเลี้ยงแต่วัวเนาะ ก็พอดีหลังจากได้ถมที่ข้างหลังคอกแล้วก็ ผมก็ได้ปลูกหมากโดยที่แฟนเขาปลูกหมากผสมกับพวกกล้วย พวกตะไคร้อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า รอบคอกเนี่ยเราตอนแรกว่าจะปลูกกล้วยมันจะ เน้นกล้วยมันจะรกไปหน่อย ก็เลย แฟนก็บอกขอไปปลูกหมากดีกว่า ถ้ามันสูงไปนี่ก็ มันก็จะไม่ได้เกะกะอะไรมากมาย ก็หมากนี่ฮะ ตรงเนี้ย ก็อันนี้เพาะเอง หลังจากถมที่เสร็จถึงถมได้ประมาณสักเดือนหนึ่งครับ อันนี้เพาะเองเลย ตรงเนี้ย แฟนก็ปลูก ช่วงนี้ก็แดดเปรี้ยงๆเลย ก็บอกว่าเขาขอปลูกช่วงนี้แหละ เดี๋ยวว่าอาศัยรดน้ำเอา ซึ่งดูแล้วมันก็ งอกบ้างไม่งอกบ้างครับ ใบเหลืองเลย ก็ช่วงหมากที่มันแพงมันก็แพงนะ แต่ว่า ช่วงถูกมันก็มี แต่อาศัยว่าเราปลูก ปลูกแล้วก็มี มีคนรู้จักที่ก็ทำพวกขายพวกหมากพวกอะไรนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยลองดูว่ามันอะไรยังไง ตรงเนี้ยแฟนเขาปลูก มีหมากก็ตะไคร้แซมไปด้วยเลย ตรงกลางก็เป็นกล้วย ก็อันนี้ก็ปลูกปลูกรอบรอบคอกครับ ก็จะเอาพวกขี้วงขี้วัวนี่แหละมาใส่รอบๆนี่ อันนี้สองแถว เดี๋ยวแกจะเพิ่มอีกสักแถวหนึ่ง อันนี้ข้างๆข้างๆคอกเลยครับตรงนี้ อ่า ก็จะมีแซมพวก อ่า ฟักทอง พวกฟักทอง มีถั่วก็มีครับ พวกถั่วอะไรก็มี อันนี้รอบๆด้านข้าง อันนี้คือข้างคอกนะครับ ปลูกวันละต้นสองต้น มันก็มีตายครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องปลูกหน้าฝน แต่คนปลูกก็บอกว่าขอปลูกช่วงนี้ ก็ไม่ขัดครับ แต่พวกฟักทองมันก็ขึ้นดีนะ เนี่ย พวกฟักทองพวกนี้ขึ้นดีเลย อันนี้ มันเริ่มออกแล้ว นี่ตะไคร้ พวกด้านข้างนี้ก็จะเป็นตะไคร้ ตรงนี้ฮะ ตะไคร้ สองแถวเลย ป้องกันดินมันเซาะ เพราะว่าถ้าปลูกช่วงนี้มันก็ดีอย่างถ้าเกิดเรารดน้ำเสร็จปั๊บแล้วก็มันมีราก แทงลงแล้วเวลาหน้าฝนมามันก็จะไม่มีการพังทลาย อันนี้คือบ่อระบายน้ำของผมออกข้างหลัง เนี่ย ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักสองสามร้อยต้นนะครับ ที่ปลูกแต่เพาะเพาะไว้เยอะมากเลย เอาไว้ปลูกที่สวนด้วยครับ แต่ว่านี่ปลูกหน้าคอกไอ้ข้างๆคอกครับตัวนี้ อันนี้ก็คอกวัว นี่ คอกวัวปล่อยรวมครับตรงนี้ อ่า อันนี้ก็กล้วยแซมไปด้วยตะไคร้ ก็เขาปลูกตามใจเขาเลยเนี่ย อันนี้เขาล้อม ล้อมเป็นสี่เหลี่ยม อ่า นี่ฟักทอง ฟักทองมันก็ขึ้นดีอยู่แล้วครับ เนี่ย ฟักทองส่วนมากเขาจะปลูกช่วงนี้ปลูกได้อยู่ครับ แต่ตะไคร้แต่ ปัญหาคือหมากเนี่ยแหละ เพราะว่ามันน้ำมันแห้งช่วงนี้มันร้อน ก็อาศัยว่าขุด ลงลึกหน่อยนึงครับ ตรงนี้ ก็นี้อีกกิจกรรมหนึ่งของคอกครับ นอกจากเลี้ยงวัวแล้วก็เราก็ทำอย่างอื่นด้วย เพราะว่าวัวเราก็ไม่ได้เยอะ เวลาว่างพอมีอยู่ก็ แฟนเขาก็มาปลูกช่วงเช้าๆ รดน้ำ วันเว้นวันครับตรงนี้ เปลืองน้ำหน่อย อ่า นี่ก็มันก็เริ่มขึ้นนะ พวกถั่วพวกอะไรก็เริ่มขึ้นนะอันนี้ อย่างนี้ก็ถั่วครับ ตัวนี้ถั่ว วันนี้ยังไม่ได้รด เขาปลูกถั่วเนี่ยก็ปลูกแบบเป็นกองเลย อันนี้แตงโมก็มีอันนี้แตงโมครับ เริ่มขึ้นแล้ว กล้วยก็เริ่มแล้ว ตรงนี้เป็นกองเลยตรงนี้ บางทีไก่กับหมาบางทีมันก็มาตะกุยเล่นนะครับ คือถ้าเราถ้าเราไม่ปลูกลักษณะอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวถ้าฝนมามันเซาะเซาะหมดเลยเหมือนที่ฝั่งโน้นนะ ไม่ได้ปลูกอะไรฝนมานี่มันเซาะด้านข้างแล้ว หมดเลย ถ้าปลูกอย่างนี้ดีผมว่าดีเลยแหละ อ่าอันนี้ ก็วันนี้มาให้ดู กิจกรรมหนึ่งครับ ของคอก ช่วงหลังจากว่างๆการเลี้ยงวัวก็เนี่ยมาปลูกโน่นนี่นั่นครับ เอาไว้กิน เอาไว้ขายในอนาคตครับ โอเคนะครับ